แต่สำหรับพี่สนิทเองก็ มีความคิดของพี่สนิทเป็นแบบนี้ ถ้าลูกของแม่ มาได้ฟังวิดีโอนี้ ขอให้รู้ว่า แม่ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีวันแม่นะคะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทก็มาในนามตัวแทนของแม่ท่านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นแม่ของลูกเนาะ นะคะ ก็เป็นตัวแทนของแม่ หลายๆคนเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับพี่สนิทเองก็ มีความคิดของพี่สนิทเป็นแบบนี้ ถ้าลูกของแม่ มาได้ฟังวิดีโอนี้ ขอให้รู้ว่า แม่ทุกวันนี้นะคะ แม่ ในนามเป็นตัวแทนของ คนทั่วนะคะ พี่สนิทก็คิดว่าแม่ก็คงมีเราก็ต้องให้อภัยลูกของเราเสมอใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่าลูกของเราจะทำผิดกี่ร้อยครั้ง เขาก็ยังเป็นลูกของเราใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆลูกของเราก็ภาคภูมิใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกของเราก็ภาคภูมิใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ทำดีที่สุดนะคะ ก็เป็นตัวแทนของแม่ หลายๆคนเหมือนกันนะ ก็เป็นแม่ของลูกนะคะ ถึงแม่คนนี้นะคะ ลูกๆของแม่ถ้าเกิดว่าผ่านมาได้ยินคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ในฐานะที่แม่เป็นแม่ของลูกก็ จะทำหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะทำให้ลูกๆหลานๆของแม่มีความสุข ก็ใจเย็นๆนะคะ อุปสรรคมีไว้ทุกที่ เราก็ค่อยๆแก้ไขทำให้ตัวเรา ก็ในฐานะที่แม่เป็นแม่ของลูกก็ จะทำหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะทำให้ลูกๆหลานๆของแม่มีความสุข ก็เป็นแม่ของลูกนะคะ ถึงแม่คนนี้นะคะ ลูกๆของแม่ถ้าเกิดว่าผ่านมาได้ยินคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็ต้องให้อภัยลูกของเราเสมอใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่าลูกของเราจะทำผิดกี่ร้อยครั้ง เขาก็ยังเป็นลูกของเราใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆลูกของเราก็ภาคภูมิใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกของเราก็ภาคภูมิใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ทำดีที่สุด ก็เป็นแม่ของลูกนะคะ ถึงแม่คนนี้นะคะ ลูกๆของแม่ถ้าเกิดว่าผ่านมาได้ยินคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ อุปสรรคมีไว้ทุกที่ เราก็ค่อยๆแก้ไขทำให้ตัวเรา ถึงแม่ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่เก่ง ถึงแม่ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ร่ำรวย แต่แม่ก็สามารถทำให้ลูกของแม่ ก็คือ ลูกนะคะเพื่อนๆค่ะลูกและหลานของแม่นะคะ ก็คือเป็นดวงใจของแม่เลยขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ นะคะก็เป็นตัวแทนของแม่ หลายๆคนเหมือนกันนะคะของแม่ ก็คือ ลูกนะคะเพื่อนๆค่ะลูกและหลานของแม่นะคะ ก็คือเป็นดวงใจของแม่เลยแม่ย่อมให้อภัยลูกได้เสมอ นะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ นะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่ทั่วโลกเหมือนกันนะคะ ถ้าเจอปัญหา ของแม่ ก็คือ ลูกนะคะเพื่อนๆค่ะลูกและหลานของแม่นะคะ ก็คือเป็นดวงใจของแม่เลย และก็อยู่เคียงข้างลูกเมื่อยามลูกมีปัญหา คิดถึงแม่ก็โทรมาหาแม่นะคะให้สำหรับลูกของเรานะคะ สิ่งไหนที่ลูกเราผิดพลาด ก็ในฐานะที่แม่เป็นแม่ของลูกก็ จะทำหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะทำให้ลูกๆหลานๆของแม่มีความสุขแม่ย่อมให้อภัยลูกได้เสมอ นะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ นะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่ทั่วโลกเหมือนกันนะคะ ถ้าเจอปัญหา และก็อยู่เคียงข้างลูกเมื่อยามลูกมีปัญหา คิดถึงแม่ก็โทรมาหาแม่นะคะให้สำหรับลูกของเรานะคะ สิ่งไหนที่ลูกเราผิดพลาด สวัสดีวันแม่นะคะเพื่อนๆค่ะ พี่สนิทก็มาในนามตัวแทนของแม่ท่านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นแม่ของลูกเนาะ สวัสดีวันแม่นะคะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทก็มาในนามตัวแทนของแม่ท่านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นแม่ของลูกเนาะ ก็เป็นแม่ของลูกนะคะ ถึงแม่คนนี้นะคะลูกๆของแม่ถ้าเกิดว่าผ่านมาได้ยินคลิปวิดีโอนี้นะคะแต่สำหรับพี่สนิทเองก็ มีความคิดของพี่สนิทเป็นแบบนี้ถ้าลูกของแม่ มาได้ฟังวิดีโอนี้ขอให้รู้ว่า แม่ และก็อยู่เคียงข้างลูกเมื่อยามลูกมีปัญหา คิดถึงแม่ก็โทรมาหาแม่นะคะของแม่ ยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่ย่อมให้อภัยลูกได้เสมอ นะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ นะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่ทั่วโลกเหมือนกันนะคะ ถ้าเจอปัญหาก็ใจเย็นๆนะคะอุปสรรคมีไว้ทุกที่เราก็ค่อยๆแก้ไขทำให้ตัวเรา นะคะก็เป็นตัวแทนของแม่ หลายๆคนเหมือนกันนะ ก็เป็นแม่ของลูกนะคะ ถึงแม่คนนี้นะคะลูกๆของแม่ถ้าเกิดว่าผ่านมาได้ยินคลิปวิดีโอนี้นะคะ และก็อยู่เคียงข้างลูกเมื่อยามลูกมีปัญหา คิดถึงแม่ก็โทรมาหาแม่นะคะแม่ รักลูกและรักหลานเสมอนะคะจะอยู่เป็นกำลังใจ ให้ลูกของแม่ ตลอดไป สวัสดีวันแม่นะคะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทก็มาในนามตัวแทนของแม่ท่านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นแม่ของลูกเนาะ ค่ะแต่สำหรับพี่สนิทเองก็ มีความคิดของพี่สนิทเป็นแบบนี้ถ้าลูกของแม่ มาได้ฟังวิดีโอนี้ขอให้รู้ว่า แม่เป็นแม่ ที่ดีสำหรับลูก และก็เป็นกำลังใจให้ลูกคอยอยู่เคียงข้างลูก เมื่อลูกมีปัญหา สวัสดีวันแม่นะคะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทก็มาในนามตัวแทนของแม่ท่านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นแม่ของลูกเนาะ และก็อยู่เคียงข้างลูกเมื่อยามลูกมีปัญหา คิดถึงแม่ก็โทรมาหาแม่นะคะทุกวันนี้นะคะ แม่ในนามเป็นตัวแทนของ คนทั่วนะคะ พี่สนิทก็คิดว่าแม่ก็คงมีของแม่ ยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่ รักลูกและรักหลานเสมอนะคะจะอยู่เป็นกำลังใจ ให้ลูกของแม่ ตลอดไปเราก็ต้องให้อภัยลูกของเราเสมอใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะไม่ว่าลูกของเราจะทำผิดกี่ร้อยครั้ง เขาก็ยังเป็นลูกของเราใช่ไหมคะทุกวันนี้นะคะแม่ ในนามเป็นตัวแทนของ คนทั่วนะคะ พี่สนิทก็คิดว่าแม่ก็คงมีค่ะแต่สำหรับพี่สนิทเองก็ มีความคิดของพี่สนิทเป็นแบบนี้ถ้าลูกของแม่ มาได้ฟังวิดีโอนี้ขอให้รู้ว่า แม่ย่อมให้อภัยลูกได้เสมอนะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ นะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่ทั่วโลกเหมือนกันนะคะ ถ้าเจอปัญหา ของแม่ ก็คือ ลูกนะคะเพื่อนๆค่ะลูกและหลานของแม่นะคะ ก็คือเป็นดวงใจของแม่เลยก็ใจเย็นๆนะคะอุปสรรคมีไว้ทุกที่เราก็ค่อยๆแก้ไขทำให้ตัวเรา ก็เป็นแม่ของลูกนะคะ ถึงแม่คนนี้นะคะลูกๆของแม่ถ้าเกิดว่าผ่านมาได้ยินคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่างน้อยๆลูกของเราก็ภาคภูมิใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกของเราก็ภาคภูมิใจนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ทำดีที่สุดของแม่ ก็คือ ลูกนะคะเพื่อนๆค่ะลูกและหลานของแม่นะคะ ก็คือเป็นดวงใจของแม่เลยค่ะแต่สำหรับพี่สนิทเองก็ มีความคิดของพี่สนิทเป็นแบบนี้ถ้าลูกของแม่ มาได้ฟังวิดีโอนี้ขอให้รู้ว่า แม่ให้สำหรับลูกของเรานะคะ สิ่งไหนที่ลูกเราผิดพลาดค่ะอย่างน้อยๆลูกของเราก็ภาคภูมิใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกของเราก็ภาคภูมิใจนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ทำดีที่สุด ก็เป็นแม่ของลูกนะคะ ถึงแม่คนนี้นะคะลูกๆของแม่ถ้าเกิดว่าผ่านมาได้ยินคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ในฐานะที่แม่เป็นแม่ของลูกก็ จะทำหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะทำให้ลูกๆหลานๆของแม่มีความสุขก็ใจเย็นๆนะคะอุปสรรคมีไว้ทุกที่เรา